สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ห้ามกราคม ปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นเช้าก็คือหนึ่งกับสี่ สองกับห้านะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด หนึ่งสี่สอง หนึ่งห้าสี่ แปดหนึ่งห้า แล้วก็สองหนึ่งเก้า หรือจะเก้าหนึ่งสองก็ได้ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองห้าห้าสองนะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อ บ่ายมาเข้าสามตัวเช้า สามตัว สาม สามตัวแตกสองตัวบนล่างเลยเด้อ ต่อไปบ่าย แปดกับหนึ่ง หกกับเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกแปด หกเก้า แปดหนึ่งหก หนึ่งหกเก้า เก้าสองหก หกเก้าสาม เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด หกเก้าเก้าหก หนึ่งหกหกหนึ่งเนาะ เราทำไป วี ไอ พี แต่มันไปเข้าปกติหมดเลยเด้อ นี่ ทำปกติก็ซื้อซื้อ วี ไอ พี ได้ เออ อันนี้เราทำปกติเนาะ อันนี้ก็เข้าสองตัวบนล่างนะคะ นี่ รอบบ่าย รอบเช้านี่แตกสามตัวเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้า เช้าซื้อบ่าย เขาชอบสลับกันออกเด้อทุกแนวทาง โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ